ถนนดีดีเจริญว่ะที่เนี่ย เรียบเชียวสีนี่ใหม่กริบ มีความเจริญสูงดูดิ โอ้มีที่พักด้วยโอ้ โอ้ โอ้เจริญนะเนี่ย
เออเหยียบหมาอีกอะ
ว้า อืม <laughs> เกิดใหม่เกิดใหม่ ไม่ได้เกิดใหม่หรอก โอ้โห มีเมนด้วย
เอ้ย
ดูดิโอ้โห ดูบรรยากาศ นี่ถ้าเคยดูในคิงคองนี่อยู่ในเกาะมหัศจรรย์อะ แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ออกมา
เดี๋ยวเอาผ้าออกจากถัง
อ้าว ไม่เกี่ยวกับบรรยากาศเลย เอาผ้าออกจากถังเลยอ่ะ โอ้ มีด่านด้วย โอ้ด่านก็ทำอะไรกันนะโอ้ยกินน้ำกินปลาหน้าแดงใช่ ไม่มีร้านค้าด้วยโอ้โหร้านนี้ดูเจริญโอ้โหยิ่งกว่าเซเว่นอีก เออสีเหลืองนะตลอดทางเลย
ตอนปีใหม่ไม่ไม่เห็นออกดอกอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
มันผิดฤดูหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกมันมีน้ำมันฉ่ำหรือเปล่า
ปกติปีใหม่มันจะต้องออกดอกเหลือง
ปกติเมษามันร้อนแห้งไงมันเลยดอกมันตก
อืม
ตอนนี้ช่วงนี้ฝนมันตกไงมันเลยฉ่ำดอกเลยออกได้
ก็เหลืองทุกต้นเลย
นะตลอดทางเลยสวยเลย เออมีความเก่งกาจชำนาญในพื้นที่สูง เข้าป่าเข้าป่าเข้าขับรถเข้าป่า โอ้ นี่ดิมีหมอกเลย ไง ชันนะเรากำลังขับขึ้น บนก้อนเมฆ อ๋อโอ้ย อือ นะป่าอะอยู่ในป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าเนี่ย โอ้ สีสวยนะโทนสีเขียวช่วงนี้นะ
อืม
ไม่เหมือนปีใหม่ปีใหม่หมอกเยอะไปไม่ค่อยชุ่มแห้งๆอันนี้แบบกำลังฉ่ำๆเลย
ฝนมันตกไงต้นไม้มันก็ออก
นะสวยนะเอออ่ามีมงมีหมอกเลย โอ้โห โอ้ โอเค
บรรยากาศดีมากเนี่ย ไม่ต้องมาหน้าหนาวก็ ดี
อากาศมันดีอยู่แล้วเนาะ
ไม่ถ้าฝนตกมันจะเย็นอย่างนี้อยู่แล้วไง